ไปทางนู้นไม่เรียบเลย ตอนนั้นแบบ
อ๋อใช่ค่ะถนนเดิมไม่เรียบ
ป้าแนนเพิ่งพูดอ่ะอีกก็ไม่รู้อ่ะ
เราควรจะทำถนนใหม่ทั้งหมดใช่ไหมคะเพื่อความเจริญของหมู่บ้านนี่ค่ะมีลูกศรเลี้ยว
อ่า
แล้วทำไ
ตรงไปกับเลี้ยวซ้ายไหมคะแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายคุณจะเจอความแบบว่าถนนคอนกรีตที่มันไม่เรียบค่ะ
มเขาไม่ทำเรียบแบบ ไม่มี
ไม่มีลูกระนาดเหรอ
ใช่ถนนเดิมไงคะแต่มา
มีลูกระนาดดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นทางแยกไง ถ้าไม่มีคนก็
อันนี้เส้น40 เซนนะคะมาตรฐานแบบว่าของชาวบ้านค่ะ40
ขับเร็วก็ชนกันไง
เซนพออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นถนนบ้านป้านี่จะ20 เซนนะคะลองไปวิ่งเล่นถนนบ้านป้าได้ค่ะหลายเส้นค่ะ
อาจารย์
ค่ะอันนี้ถนนแบบถนนเล็กๆนะคะนี่ก็วิ่งด้วยความเร็วแบบต่ำ
มันแนนต้องเพิ่มโชคนิดนึงนะ มันมีความกระเทือนสูงอยู่
ไม่เราจะได้แบบว่าก็จะย่อยอาหาร
อาจจะโอ้โห
เนี่ยค่ะถนนค่ะ
แล้วไปเซเว่นป้ามิ้นจะไปด้วยไหม
มีความแน่นบ้างไม่แน่นบ้างนะคะแต่ถือว่าดีค่ะโดยรวมแล้วถือว่าดี
ฮะ ใช้รถคันนี้ไปเซเว่นนะป้ามิ้นจะไปด้วยไหม
เป็นไงวิศวกรตรวจแล้วผ่านไหมคะเนี่ย คุณภาพถนน
ผ่านค่ะ สี่ขี่จักรยานแบบว่าอย่างนี้ปุ๊บนะคุณยังรู้สึกความ smooth ของแบบปั๊บ ผ่านค่ะผ่านแน่นอน
ผ่านไหมคะ
แต่ว่าความสะท้อนแสงของลูกศรนี่ต้องดูอีกทีนึงนะคะถ้าดีต้องมาวัดค่ะลูกแก้วเนี่ยต้องแบบว่ายังไง แต่ถือว่าโดยรวมมันได้ค่ะ
ดูมุมมอง
ได้ใช่ไหมคะระดับมาตรฐานคุณภาพดีใช่ไหมคะ
ทำให้หมู่บ้าน ใช่ค่ะมาตรฐานสากลแล้วก็ทำให้หมู่บ้านเนี่ยดูดีขึ้นเป็นกองค่ะ
มาตรฐานสากล
ถ้าคุณอยากพัฒนาหมู่บ้านคุณนะคะแค่ลาดยางค่ะ
อุ้ย
แล้วคุณก็ตีเส้นจราจรถ้าคุณไม่ตีเส้นจราจรมันจะดูไม่เจริญนะคะคุณตีเส้นปุ๊บเจริญปั๊บเลยค่ะ แนะนำค่ะ เชื่อฉันเชื่อฉันลงทุนไม่เยอะค่ะคุณเมื่อกี้เดี๋ยวจะผ่านนะคะ
ระวังค่ะ ระวังค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย
มันเนี่ย
มันจะมีเขาให้คนแก่ไปก่อนค่ะ
โอเค
ข้างหน้าจะมีป้ายงบประมาณนะคะคุณจะดูระยะทางขี่มาไกลมากเลยคุณลงทุนนิดเดียวเองค่ะ
อาจารย์
นี่ค่ะงบประมาณฉายเลยฉายให้ดูเลยค่ะแอดมิน
อันนี้มัน
กี่บาทคะ
โอ้โหเท่าไหร่คะเนี่ย
450,000 เท่านั้นค่ะ
เดี๋ยว
ที่ไหน200,000 2,300,000 2,300,000แม่ 2,300,000
ไหนคะ เอาตายแล้วดิฉันดูผิด
โอ้ย
ไม่แพงค่ะ2,300,000ก็ถือว่าถูกสำหรับความ smooth แบบนี้นะคะคุณเชื่อดิฉัน
เฮ้ยอย่า
ไม่งั้นก็เทือนโอ้โหตายตายชกพังค่ะ
ตอนนี้
โอ้โห
ไปจะไปเซเว่นนะ
<laughs>
ฮะแล้วเราก็กลับมาถึงบ้านเราตายแล้วรถใคร
โอเค ตายละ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  โอ้
เฮ้ยป้าแนนแล้วเรามีแบตสำรองไหมอะ
ยโอเค
นี่ค่ะจะมีผู้ชายใส่เสื้อน้ำเงินอยู่ในรถ
โอเค
คนหนึ่งนะคะเขาก็นั่งรอภรรยาเขาอยู่ค่ะ
ถึงด้วยความปลอดภัย โอเค